สวัสดีครับ ผม Aun Unlimit ครับ วันนี้มีภารกิจจะไปทดลองใช้แอปพลิเคชันเราชนะ จะไปซื้อของเข้าบ้านนะครับ ร้านที่จะไปซื้อนี่อยู่ที่ตลาดบางบัวทอง จากข้อมูลเนี่ยเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ สินค้าดูจากในเอ่อ Facebook ของทางร้านเนี่ยดูสินค้ามีเยอะครบครันดี ก็เลยจะไปทดลองใช้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าร้านนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะใช้ได้ไหม และจะได้ของที่ต้องการหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้เราเห็นร้านแล้วนะครับ ร้านอยู่ด้านซ้ายมือสีส้มๆ ที ซี Supermart ส่วนด้านขวาก็จะเป็นธนาคารออมสิน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปซอยข้างธนาคารนะครับ โอเค โอ้เด็กน้อยข้ามถนน โอเค อ่า เราเจอที่จอดรถครับ ขวามือจอดรถสิบบาท เอาละครับ ภารกิจช้อปปิ้งด้วยสิทธิ์เราชนะที่ร้าน ที ซี Supermart ตลาดบางบัวทอง ประสบผลสำเร็จนะครับ หลังจากที่จอดรถแล้วก็จ่ายค่าจอดรถ สิบบาท แล้วเดินข้ามมาฝั่งตรงข้ามของที่จอดรถนะครับ ของธนาคารออมสิน เออเราก็จะเจอ ที ซี Supermart พอดีว่าไม่ได้เอากล้องเข้าไปถ่ายนะครับ ก็สินค้ามีค่อนข้างหลากหลาย ส่วนเรื่องราคานะครับ ในร้านก็เป็นราคาปกติ ทั่วๆไปนะครับ คือที่ร้านเนี่ยรับทั้งเราชนะคนละครึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับทุกอย่างเลย สินค้าค่อนข้างเยอะมากๆ แนะนำถ้าใครอยู่โซนบางบัวทอง ถ้ามีเวลามาซื้อร้านนี้น่าจะได้ของครบเกือบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมซื้ออะไรมาได้บ้างนะครับ มาดูถุงแรกกันครับ มาดูถุงแรกกันครับ มีอะไรบ้าง นี่แป้งตางู แล้วก็ไป ถุงขยะ มีอะไรอีกไหม หมดแล้วหมดแล้วครับถุงแรก เดี๋ยวมาดูถุงที่สองโอ้ถุงนี้ค่อนข้างหนักอืบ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 อ่าถุงที่สองครับ ถุงที่สอง นี่ น้ำยาล้างจาน น้ำมันรำข้าวคิง มีอะไร แชมพูสระผมโคโดโมะ แล้วก็ อันนี้ซื้อไปฝากคุณป้าคนป่วย เอนชัว กระป๋องใหญ่นะครับ คือบิลที่ได้มาเยินนิดนึงนะครับ เบ็ดเสร็จแล้ววันนี้ ใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาท นะครับ เอาละครับ จบเสร็จสิ้นภารกิจในการ ใช้สิทธิ์เราชนะที่ร้าน ที ซี Supermart บางบัวทอง วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ